สวัสดีค่ะพี่น้องช่องยายมัย Official นะคะ ตอนนี้เราได้เดินทางมาเกือบถึงหน้างานแล้วค่ะพี่น้องอีกประมาณ3 กิโลเมตรก็จะถึงหน้างาน ตอนนี้ได้มา เดินเข้ามากันสองคันก่อนค่ะพี่น้องอีกสองคันกำลังตามมา อันนี้ก็คือคันของนักดนตรีนะคะ อาจารย์นักดนตรี ไปก่อนรถป้าเขาเป็นคันที่สอง ตอนนี้สายรายงานมาว่าหน้างานบ่มีที่จอดจักสิไปจอดไสว่าซั่นรถบัส ย่านเป็นวุ่นๆกันอีกอยู่พี่น้องมื้อนี้ ย่านเป็นวุ่นๆอยู่เรื่องที่จอดรถ <laughs> จักสิไปจอดไสว่าซั่นแม่ค้าแม่ขายก็เต็มหนึ่งพี่น้อง นี่ค่ะ สองคัน มานำกัน อีกสองคันก็มานำกันอยู่ด้านหลังค่ะพี่น้อง โอ้ รถบ่ค่อยดี มือก็สั่นเอาไป
จากไล่สดไล่บ่ได้
ไอ้สดก็ไล่บ่ได้พี่น้องเอ้ย แดดจัดหลายแดดส่องหน้ารถนะ รถก็บ่ค่อยดีเอา ตามไปตามไปค่ะ อีกประมาณ2 กิโลเมตรก็จะถึงละ โอ้ยรถก็หลายหลายเด้อพี่น้องมื้อนี้ เขาก็งามงามเอาเบิ่งเขาเบิ่งดากรถเด้ นี่ยายมัย ลงคลิปเอง <laughs> ขอแรงใจ ตามชมให้หลายๆเด้อพี่น้องเอ้ย ขอแรงเชียร์แรงใจเอาโยมโยมโยม <laughs> เอาโยมโยมโยมพี่น้องโยม คลิปนี้สิวิ่งเติบแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> จะโยมก็โยม นั่งหนารถแต่หน้าพี่น้องเลย
วัดดินแจ้
เอาพวกเราครับพ่อไปที่ไหนพวกเราครับพ่อ
สวัสดีครับ
โอ้ยเพิ่นยังไม่เห็นพี่น้อง
สวัสดีครับ
ยังไม่เห็นครับ
สวัสดีครับ
ปรับจูนอยู่นี่ดิ แสงกันดีเลยพี่น้องเอ้ยย้อนแสงบ่ได้เลยพี่น้อง
โอ้แสงมันยอดแสง เดี๋ยวพ่อแล้วพี่น้อง
เกือบฮอดแล้วเอา
ไล่สดกับพ่อได้เอาเป็นคลิปนี่ละสู้พี่น้องเบิ่ง
เป็นคลิปเอา ตามไปพี่น้องเลย ตามด่าเข้าไปเฮา สองคันกำลังตามมาที่หลังค่ะพี่น้อง
อาญาอีกมือแรกนี่อาญาอีก เดี๋ยวนี้เคยมาเรียนแล้วครับฤดูกาลที่แล้วครับ
ซูมหลายซูมหลายก็ ซูมหลายก็บ่ค่อยชัด
ยายไม่เราบ่ได้มานำ ยายไม่เราอยู่บ้านฤดูกาลที่แล้วมีแต่ผู้ใหญ่โกสุริโยบันทามา
ตามไปตามไปพี่น้อง ตอนนี้เวลา4 โมงแลงเนี่ยเนาะพ่อใหญ่เนาะ
4 โมงสิเกิงแล้ว
4 โมงสิครึ่งละอันนี้ด่านตรวจค่ะพี่น้อง
มาแล่งตรวจเหี่ยวตรวจ
ตรวจรถว่าซั่น ตรวจแต่รถบ่ตรวจคน
สุขภาพ
<laughs> ตรวจแต่รถ
อีก 400 เมตร จุดหมายของคุณจะอยู่ทางซ้าย
หูดีครับ
สวัสดีมาแล้ว
ซีรีส์นี่หูดีครับ
นี่เด้
เต็มอาญาแล้วบ่
ฮอดได้พี่น้อง
รับฝากรถ
รถยนต์ 50 บาท ผู้ใดล่ะสิไปประสานหาเจ้าภาพบัดนี้ ไปจังไดมาจังไดกินจังไดอยู่จังไดน้อพี่น้องหัวหน้ารถแม่ค้าก็สนั่นอยู่ รถหมอลำสิได้จอดบ่ล่ะพี่น้อง แคบแห้ง
กูว่าน้องสิท้อยแอบอีกก่อนบ่มีไง คือเดือด มีหวังเขาแล้วเด้
เดี๋ยวก่อนเบิ่งลาดเลาก่อนพ่อใหญ่ เบิ่งเขาสิพาไปจังไดนี่ เจ้าของงานก็อยู่ไสแล้วนี่บ่แม่นมาแล้วบ่นี่
ถอดสายชาร์จเป็นไงถอดสายชาร์จลุกไปบ่
บ่ชิน บ่ชินยังบ่เป็นมืออาชีพปานนั้น อาจารย์นักดนตรีเขามีหม้องเสียบบ่แล้วก็สิเลี้ยวเข้าไปเลยเดะนั่น หือ เลี้ยวเข้าไปเลยเดะนั่น
เรียกเขาไปตั้งรักก่อนบ่
เฮาบ่ต้องเข้าไปดอกพ่อใหญ่
ฮะ
เฮาบ่ต้องเข้าไปนะ
เอาไปตั้งรักยังถอยออกมาบ่
บ่เฮาอยู่หน้างานนี่ล่ะเฮาจอดแอบไปหันก่อน รอก่อนรอแอบอยู่นี่ก่อน เดี๋ยวเขาไปเถอะเขาไปเฮาก็ต้องได้ออกมาคือเก่าเซา นี่ไปแอบไปพุ่น แอบไปพุ่นเฮา แอบนี่ล่ะให้เขามาเคลียร์ให้ว่าจะเฮาจอดไสนี่ล่ะแอบนี่ล่ะ
จุดหมายของคุณอยู่ทางซ้าย
แอบไปก่อนเฮา พี่น้อง จอดหน้างานก่อนเดี๋ยวจะลงไปเจรจา ว่าสิเป็นจั่งใด สิได้จอดหม้องใดรถหมอลำ จ้าเจ้าของงานเป็นหน้าตาแบบไหน โอ้พี่น้องเอาจอดนี่แล้วพ่อใหญ่ เดี๋ยวเขาก็มาเคลียร์ให้เฮาหรอก พี่น้องเดี๋ยวรอติดตามตอนต่อไปนะคะ
เอาพี่น้องครับ ได้มังจอดแล้วบัดนี้ได้มังจอดแล้วครับผมเอา ทางเซรามิกนี่แหละครับผม สวัสดีจ้าลูก ถึงนานหรือยัง <laughs> แต่ยังไงมันดับเหรอ พี่น้องครับ เลยเลยเลย ถอยนิดนึงถอยนิดนึง ถอยขึ้นหล่อนิดนึง ได้ไปเลยไปเลย โยกโยกโยกเลย มามามาเข้ามา ได้ห่างห่างมาเลยมาเลย เลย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 อีก พอพอพอโอเค พี่ยังอยู่พี่
น้องกับนี้รอก่อน
ป้ายยังเขาพูดนี่
เออออกรถ
ผมไม่ไงยายไม่ไงเจ้าโอ้ แล้วก็ว่าปวดแอวเก็บแอวอีกยากอีก
ได้
ออกเลยในโลกโอ้แม่งคือ ฮะ เอาแม่เอาแม่ผู้ใดแอลดีๆ เอ๊ะ
โอ้ไอ้ชวดมันยังอยู่
โอ้ข่อยอุตส่าห์กิ้งรอดหาย
โอ้ยังล่ะ
อิหยังล่ะ โอ้ยโอ้โอ้โอ้งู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  โมแมน
รอทางกับยัง เห็นว่าเติมน้ำมัน บัตรนี้รูดบัตรมาทันมานี่ โอ้ย
เดี๋ยวโจ๊กขึ้นสดอีก
พอดีคุณเปี่ยวมาพอดี
โอ้ย
จังหวะเดียวเพิ่นว่าเรามาพอดี
เสียเวลาเป็น กูน่ะโอ้ย ได้ป่ะอีกเอาอีกได้เป็นยังมันสิบบิดกันดิ รถไฟรถไอเบียร์บ่รถโตบ่บัด เอาพี่น้องครับคลิปยายไหมเอาไว้สำนีก่อนเดี๋ยวไปเบิ่งคลิปปากูสุริโยบานทาต่อ อัปเดตสถานการณ์ อัปเดตสถานการณ์ครับพี่น้องครับขอบคุณทุกการติดตามครับยายไหมครับ Official ครับสวัสดีครับ